ดราม่า กัน Ten Fight Ten กันซีนโฟกัส วิจารณ์ยับ หลังมวยจบ รายการ Ten Fight Ten ซีซั่นสอง ออกอากาศสดทางช่อง Workpoint เมื่อคืนวันที่ เก้า พฤศจิกายน คู่ชกคือเจมส์กิจเกษม อยู่ในทีมสีดำ เจอกับแน็กชาลี ดาราดังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ทีมสีขาว ดำเนินรายการโดยพิธีกรชื่อดัง กันกันตะถาวร การแข่งขันผลจบลงด้วย เจมส์ชนะน็อกแน็กชาลีไปในต้นยกที่สอง ด้วยเชิงมวยที่เหนือกว่า ฝ่ายแน็กออกมายอมรับว่า ซ้อมน้อยไปหน่อย และที่ดูเหมือนว่าแน็กแทบจะไม่มีโอกาสออกหมัดเลย หลังจบรายการการชก เกิดดราม่าอย่างดุเดือด และดราม่านี้ไม่ได้อยู่ที่ผลการแข่งขัน เพราะใน Twitter ดุเดือดไปด้วยประเด็นของการปฏิบัติหน้าที่พิธีกร ว่ากันปฏิบัติไม่เหมาะสม นอกจากจะใช้คำพูด แซวแน็กว่าป่วยแล้ว ยังไม่สนใจไม่ทักทายแขกรับเชิญ อย่างโฟกัสจีรกุล นักแสดงและแฟนสาวของหนุ่มเจมส์อีกด้วย เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงหลังพูดคุยจากเสร็จสิ้นการชก โดยแน็กชาลีกล่าวว่า ร่างกายไม่เต็มที่ เจ็บหลายอย่าง แต่มันผมชอบครับ อีกทั้งยังซ้อมน้อยมาก จากนั้นพิธีกรกล่าวว่า พี่ว่าเราป่วยนะ ซึ่งแน็กตอบไปว่า ไม่ป่วยไม่ป่วย และในช่วงท้ายรายการ โฟกัสจิรกุล นักแสดงและแฟนสาวของหนุ่มเจมส์ ได้ขึ้นไปบนเวที เพื่อให้กำลังใจแฟนและเพื่อน ที่เธอเคยรับบทเป็นนางเอกที่ชื่อน้อยหน่า ในเรื่องแฟนฉัน คู่กับแน็กชาลี ซีนของเธอคือถือถุงใส่น้อยหน่ามาเต็มสองมือ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในรายการยังมีการปูว่าศึกนี้เป็นศึกชิงน้อยหน่า เธอขึ้นเวทีด้วยการผูกโบสีขาวทั้งที่ผมและข้อมือ เหมือนแสดงออกสัญลักษณ์จุดยืนทางการเมือง ชาวเน็ตมองว่าการแสดงออกจุดยืนที่ชัดเจนของโฟกัส โดนเมินจากกันพิธีกรรายการ รวมทั้งรายการยังให้ airtime น้อยกว่าปกติ ทั้งที่เป็นทั้งแฟนและเพื่อนของคู่ชก ไม่มีการขอเสียงปรบมือให้ กล่าวถึงหรือต้อนรับ รวมถึงการสัมภาษณ์ด้วย ทำให้งานนี้ชาวเน็ตออกมาปกป้องโฟกัส และตามไปติดตามผลงานของโฟกัสเพิ่มขึ้นทางอินสตาแกรม ส่วนทางด้านพิธีกร กันกันตะถาวร ถูกทัวร์ลงจากชาวเน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว